ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Street Way เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เอฟ ดี ดับเบิลยู ดี ที Street นะครับ เป็นชุดแต่งที่สวยงามมาเลยทีเดียวนะครับ แล้วเป็นรถจากสำนักต่างประเทศ แล้วเรามาดูของแต่งกันครับ ก็จะมีชุด พาสเกิล เอ่อ Project Mill นะครับ สีฟ้า แล้วก็ ที อี สามเจ็ด สีขาวนะครับ แล้วก็มีคาร์บอนนะครับ แล้วก็ชุดสเกิร์ตนะครับ กับ wide body อ่า ไฟหลังสวยงามเลยนะครับ กับสปอยเลอร์หลังคาร์บอนนะครับทุกคน ก็มีท่อของต่างประเทศนั่นเอง เราไปดูภายในกันบ้างนะครับทุกคน ครับก็จะมีเกดดี้สองตัวนะครับ เป็นเทอร์โบกับกิโลเมตร อ่าเราอยู่กับสนามบางกอกแดกอเวนิวนะครับ เรามาดูลีลาการขับนะครับ ว่าคันนี้กับโรเตอรี่เนี่ย มันจะเป็นไงกับ feel รถแบบนี้ โอ้โห แล้ว burn นานซัดด้วย อย่างนี้น่าจะจัดเต็ม ผมว่านะ โอ้โห สวยงามครับ โอ้โห สวยงามจริงๆคันนี้ ผมว่าแล้ว ออกไปแล้วกับโรตารี่ รอรอบกันนิดนึง โอ้โห แล้วเข้าเส้นไป สิบสามจุดศูนย์หนึ่งแปด ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามกันด้วยนะครับผมกับช่อง Street Way นะครับ ขอบคุณนะครับ
นี่ก็เป็นไฮไลท์ส่วนหนึ่งของช่อง Street Way นะครับ อย่าลืมเข้ามารับชมคลิปเต็มได้ในช่อง YouTube อย่าลืมเข้ามากดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ